พวกนี้เป็นลูกห่านลูกผสมนะคะ ระหว่างห่านเอ็มเดน ห่านจีน แล้วก็มีเลือดโทเลาปนมานิดหน่อย ไม่รู้จะออกเป็นแบบไหน แต่โดยรวมก็แข็งแรงดีค่ะ สีสวยน่ารัก วันนี้ลงดินวันแรก หัดกินใบทูนค่ะ อร่อย ของชอบเขา นี่แน่